โอเคครับ ติดตั้งลงรถเรียบร้อยทดสอบ four step ฮะ step แรกทดสอบนะฮะ เฟสลำโพงฮะ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ประตูฮะ ฝั่งซ้ายทำการเช็คแล้วนะฮะ อ่า ประตูผ่านครับ ทดสอบ sound light นะฮะ ปิดไฟนะฮะ ไฟดับแบบนี้ฮะ โอเคนะครับ นะฮะ เปิด เปิดไฟครับ ต่อมาเช็ค Sound Wiring ฮะ เห็นงานเข้าสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้นะครับ Power Amp เอ หนึ่ง Power Amp เอ สอง นะครับ รวมถึง Power Amp เอ สาม ฮะ แล้วก็งานเข้าสายนี่ฮะ คาปานะครับ โอเค รวมถึงงานเข้าฟิวด้วยนะฮะ เก็บสายเรียบร้อยแบบนี้เลย คันนี้มี switching นะฮะ แบบนี้ โอเคครับ ทดสอบ Sound System ฮะ เราจะเห็นว่าแสงสีเสียงครบครันกันเลยทีเดียวนะฮะ เสียงออกนะครับ Power Amp ทำงานทุกตัวนะฮะ แบบนี้ฮะ แผงหลังทำงานอยู่นะครับ ประตูหน้านะครับ ครึ่งท่อนใหญ่ทำงานอยู่ฮะ Power Amp ตัวนี้นะฮะ ขับประตูหน้า ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะครับ แถมบลูทูธหลัง pre ไปเรียบร้อยฮะ งานตู้เรียบร้อยฮะ sub bass ทำงานเห็นหน้ากระเพื่อมอยู่นะ แสดงว่า Power Amp ตัวนี้ทำงานนะครับ โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวติดตามงานส่งงานครับ